โรงเรียนบ้านโคกกลาง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต1 ตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลจันเพ็ญ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนณปัจจุบัน มีจำนวน 152 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมจำนวนทั้งสิ้น 17 คน โดยมีนายปิยณัฐ วงศ์เครือสอน ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโคกกลาง โรงเรียนบ้านโคกกลาง ได้มีการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ระดับ 2 ดาว โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกกลาง มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้มีสภาพแวดล้อมที่น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน จัดแยกห้องเรียนและอาคารต่างๆอย่างเป็นระบบ เน้นความสะอาดปลอดภัย สภาพแวดล้อม ร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมสำหรับนักเรียน ในแต่ละปีการศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ และกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ด้านคุณธรรม กำหนดกิจกรรม อย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท.ประชุมชี้แจงให้ครูทุกคนทราบ และมีการมอบหมายผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม นำความรู้ โดยมีการจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมให้กับนักเรียนอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เพื่อเป็นการทบทวนกระบวนการจัดทำโครงงานคุณธรรม และแนวทางการดำเนินกิจกรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.ให้แก่คุณครูและนักเรียน นักเรียนประพฤติปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท.โรงเรียนจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักค่านิยมไทย 12 ประการ โดยมีการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมและกิจกรรมโครงงานคุณธรรมแต่ละชั้นเรียน ก่อให้เกิดโครงงานคุณธรรมห้องเรียนต่างๆขึ้นดังนี้ 1. โครงงานเด็กดีมีความซื่อสัตย์ไม่ลักขโมย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 2. โครงงานสร้างเด็กดีมีความซื่อสัตย์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 3. โครงงานรองเท้าเข้าที่ของนักเรียนชั้นอนุบาล 4. โครงงานแต่งกายดีเป็นศรีแก่ตนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 5. โครงงานแถวดีมีวินัยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 6. โครงงานโรงเรียนน่าอยู่ดูสะอาดด้วยสองมือเราของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 7. โครงงานจิตอาสาสนามกีฬาสะอาดของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 8. โครงงานขยันหมั่นเพียรห้องเรียนสะอาดของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 9. โครงงานเด็กดีมีจิตอาสาสร้างสรรค์สมุดเล่มเล็ก นิทานคุณธรรมเพื่อน้องของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การดำเนินงานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนสอดแทรกเข้าไปในทุกกิจกรรมการเรียนการสอนมีการประเมินผลเมื่อสิ้นสุดโครงการโดยใช้การสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้นปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนมีความรับผิดชอบที่ดีขึ้น ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนบ้านโคกกลางเป็นผู้มีความรู้มีความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมมีการบริหารงานที่มุ่งมั่นและขับเคลื่อนโครงการโดยการกำหนดนโยบายแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียนมีการนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงานและนำไปปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมออีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลาพูดจาสุภาพอ่อนน้อม ประพฤติตน เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมกับชุมชน มีวิถีชีวิตพอเพียง เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ด้านที่ 3 ด้านครู และบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านโคกกลาง มีความรู้ความเข้าใจ ในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียน คุณธรรม ของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการคัดเลือกครูแกนนำ เพื่อเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ และนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนครู มีการถ่ายทอดความรู้โดยการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นปลูกฝังคุณธรรม โดยบูรณาการในทุกรายวิชา พร้อมทั้งมีการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝังคุณธรรม มีการจัดหาสื่อการสอน พร้อมทั้งสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้นักเรียนทุกคน เป็นผู้มีความรู้ ความสามัคคี มีวินัย ใจอาสา มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยผ่านโครงงานคุณธรรม มีการวัดและการประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อนำไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการรายงานผลการจัดทำกิจกรรมเสนอต่อผู้บริหารเป็นระยะ มีการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายผลการจัดการเรียนการสอนในชุมชน โดยประชาสัมพันธ์ในเพจ Facebook ของโรงเรียน มีการปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน พร้อมทั้งได้รับการยอมรับ หรือได้รับรางวัลยกย่องจากองค์กรต่างๆ ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางมีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปความรู้โครงงานคุณธรรม สามารถนำความรู้จากการทำโครงงานไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน พัฒนาตนเองและพัฒนาพฤติกรรมไปในทางบวก ให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ เช่น การรักษาความสะอาดของห้องเรียน และบริเวณโรงเรียน รู้จักรักษาสมบัติสาธารณะ เห็นคุณค่าของสิ่งของ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ของตนเอง เป็นผู้มีมารยาทที่ดี พูดจาไพเราะสุภาพ มีน้ำใจ รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น สามัคคี กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนมีการขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ มีพฤติกรรม ปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยม เพิ่มขึ้นทุกปี